Welcome back to my channel Thai War Machines. วันนี้เราจะมาพูดถึงระบบป้องกันภัยทางอากาศที่กำลังถูกจับตามองมากที่สุดในยุโรปและทั่วโลก นั่นก็คือ 2026 New IRIS-T SL ระบบป้องกันภัยทางอากาศรุ่นใหม่ที่ถูกพัฒนามาเพื่อรับมือภัยคุกคามทางอากาศยุคใหม่ ทั้งจากขีปนาวุธนำวิถีเครื่องบินรบและโดรนติดอาวุธ IRISTSL เป็นเวอร์ชันยิงจากพื้นสู่อากาศที่พัฒนามาจากขีปนาวุธ IRIST รุ่นอากาศสู่อากาศที่หลายประเทศในนาโตใช้งานกันอย่างกว้างขวาง จุดเด่นของมันคือการถูกออกแบบมาเพื่อให้มีความแม่นยำสูง การตอบสนองที่รวดเร็ว และมีระบบนำวิถีที่สามารถทำงานได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณทางอิเล็กทรอนิกส์ ระบบใหม่นี้ที่เปิดตัวในปี 2026 ได้รับการอัปเกรดทั้งในด้านเรดาร์ การสื่อสารและขีปนาวุธที่ทันสมัยกว่าเดิม หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมประเทศเยอรมนีและชาติพันธมิตรถึงให้ความสำคัญกับ IRISTSL มากในปี 2026 คำตอบก็คือภัยคุกคามที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นโดรนที่บินต่ำและใช้เป็นฝูง การยิงจรวดหลายทิศทางในเวลาเดียวกัน รวมไปถึงเครื่องบินรบล่องหนที่มีเทคโนโลยีก้าวล้ำ ทำให้ระบบป้องกันภัยแบบเก่าไม่เพียงพออีกต่อไป IRISTSL จึงถูกพัฒนามาเพื่อเป็นเกราะป้องกันที่เชื่อถือได้สำหรับเมืองสำคัญ ฐานทัพและโครงสร้างพื้นฐานทางยุทธศาสตร์ ในแง่ขององค์การทำงาน IRISTSL ใช้เรดาร์ตรวจจับระยะไกลร่วมกับระบบสื่อสารที่เชื่อมต่อแบบเรียลไทม์ สามารถติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน จากนั้นระบบจะคำนวณและเลือกยิงขีปนาวุธ IRISTSL ขึ้นไปสกัดกั้นขีปนาวุธแต่ละลูกสามารถโจมตีเป้าหมายที่บินด้วยความเร็วเหนือเสียง และยังมีหัวรบที่ออกแบบมาเพื่อสร้างความเสียหายสูงแม้กระทั่งเป้าหมายที่มีกรอบป้องกันอย่างดี สิ่งที่น่าสนใจคือในเวอร์ชัน 2026 นี้มีการปรับปรุงระยะยิงจากเดิมประมาณ 40 กิโลเมตร ขยายไปได้ไกลถึงกว่า 80 กิโลเมตร และมีเพดานยิงสูงกว่า 20 กิโลเมตร ทำให้มันสามารถรับมือทั้งเครื่องบินรบที่บินสูงและโดรนที่บินต่ำได้พร้อมกัน ระบบยังสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องตัว เพราะถูกติดตั้งบนรถบรรทุกที่ออกแบบพิเศษ สามารถเข้าประจำการได้รวดเร็วในเวลาไม่กี่นาที เยอรมนีได้ส่งระบบ IRIST SL รุ่นใหม่นี้ให้กับประเทศพันธมิตรบางประเทศ และยังถูกส่งไปใช้จริงในสมรภูมิที่ยุโรปตะวันออกเพื่อป้องกันการโจมตีด้วยขีปนาวุธและโดรน ซึ่งผลการใช้งานจริงได้รับการยืนยันแล้วว่ามีประสิทธิภาพสูง สามารถสกัดกั้นเป้าหมายได้ในสัดส่วนมากกว่า 90%ซึ่งถือว่าน่าประทับใจอย่างยิ่งสำหรับระบบป้องกันภัยทางอากาศยุคใหม่ หากเรามองย้อนกลับมาที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะประเทศไทยระบบป้องกันภัยทางอากาศถือว่ามีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะสภาพแวดล้อมทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เต็มไปด้วยการแข่งขันทางทหาร ประเทศมหาอำนาจต่างๆกำลังพัฒนาเครื่องบินรบล่องหนและขีปนาวุธรุ่นใหม่ การมีระบบป้องกันภัยชั้นสูงเช่น IRISTSL จะช่วยสร้างสมดุลทางการทหารและสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน อีกหนึ่งจุดเด่นของ IRISTSL คือการทำงานร่วมกับระบบป้องกันภัยอื่น ๆ ได้เช่น Patriot หรือ NASAMS มันสามารถเชื่อมต่อข้อมูลและแบ่งปันเป้าหมายกันได้ในเครือข่ายเดียว ทำให้การป้องกันมีความซับซ้อนและยืดหยุ่นมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น หากมีการโจมตีด้วยโดรนหลายทิศทาง Patriot อาจเน้นยิงขีปนาวุธระยะไกลส่วน IRISTSL จะจัดการเป้าหมายระยะกลางและระยะไกล ทำให้การป้องกันมีประสิทธิภาพมากกว่าใช้ระบบเดียว ในปี 2026 เยอรมนีตั้งเป้าที่จะสร้างกองกำลังป้องกันภัยทางอากาศที่เข้มแข็ง โดยมี IRISTSL เป็นหนึ่งในเสาหลักพวกเขาวางระบบนี้ไว้รอบเมืองใหญ่และฐานทัพอากาศสำคัญ นอกจากนั้นยังมีการพัฒนาเวอร์ชั่นใหม่ที่สามารถติดตั้งบนเรือรบ เพื่อขยายการป้องกันจากทางทะเล ซึ่งจะทำให้ IRISTSL กลายเป็นระบบที่มีความยืดหยุ่นสูง สามารถใช้งานได้ทั้งบนบกและทางทะเล สิ่งที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญทหารจำนวนมากชื่นชม IRISTSL คือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีการนำวิถีขั้นสูง ระบบอินฟราเรดและเรดาร์รวมถึงซอฟต์แวร์ประมวลผลที่ทันสมัย ทำให้มันสามารถล็อกเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ แม้ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยสัญญาณรบกวน นี่คือข้อได้เปรียบที่สำคัญในสงครามยุคใหม่ที่ฝ่ายตรงข้ามพยายามใช้สงครามอิเล็กทรอนิกส์เพื่อหลอกล่อระบบป้องกันภัย หลายประเทศกำลังจับตามอง IRISTSL และบางชาติในเอเชียก็เริ่มให้ความสนใจที่จะจัดหามาเสริมกำลังป้องกันภัยของตนเอง เพราะราคาที่คุ้มค่ากว่าระบบบางชนิดแต่ให้ประสิทธิภาพใกล้เคียงกัน ยิ่งไปกว่านั้นการที่มันสามารถทำงานร่วมกับระบบอื่นได้ดี ทำให้เหมาะสำหรับประเทศที่มีการผสมผสานเทคโนโลยีจากหลายแหล่ง เมื่อเรามองภาพรวมแล้ว 2026 New IRIS-T SL ไม่ได้เป็นแค่ระบบป้องกันภัยธรรมดา แต่มันคือก้าวสำคัญขององค์การป้องกันภัยทางอากาศในยุคใหม่ เป็นเครื่องยืนยันว่าประเทศต่างๆ จะไม่หยุดพัฒนาในการป้องกันประชาชนและดินแดนจากภัยคุกคามทางอากาศ และสำหรับประเทศไทยหรือประเทศอื่น ๆ ในภูมิภาคการเรียนรู้และติดตามพัฒนาการเช่นนี้ก็ถือว่าสำคัญอย่างยิ่ง ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ 2026 New IRIS-T SL ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในระบบที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม Thai War Machines เพื่อไม่พลาดการอัปเดตเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีการทหารจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า